สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะ ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เปิดดวงมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีดวงดาวที่ทับที่ลัคนาถึงสามดวงเลยนะคะ ก็จะมีดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเรื่องวุ่นวุ่นเกี่ยวกับตัวเองมากมายนะคะ เรื่องนั้นมาเรื่องนี้เข้าศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรทำนองนี้นะคะ เรื่องนั้นยังไม่จบอ่ะเรื่องนี้มาอีกแล้ว ดังนั้นนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ในเมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะ ทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้ ท่านก็มักจะอารมณ์ร้อนนะคะ ยิ่งอยู่กับดาวพระเสาร์ ปกตินี่ดาวพระเสาร์เขาจะเป็นคนค่อยๆคิดค่อยๆทำทำอะไรมักจะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่เมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะ ลงมาอยู่ร่วมเช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้กิจกรรมต่างๆที่ลัคนาราศีมังกรมักจะเป็นก็คือทำอะไรเชื่องช้าค่อยทำค่อยคิดค่อยอะไร ดาวพระอาทิตย์เข้ามาปุ๊บจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีความกระตือรือร้น มีความแอคทีฟขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะคะ ทำอะไรก็ขอให้มีสติค่ะ และในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะ ก็เข้ามาทับที่ลัคนาด้วย จุดเสียก็คือดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะ เขาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นี้นะคะ ก็คือดาวพระเสาร์ก็คือตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเอง เมื่อดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เช่นนี้ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจหงุดหงิดใจทำไมเรื่องมันมีมากมายเรื่องนั้นมาเรื่องนี้ยังไม่จบเลยเอาอีกแล้วอะไรทำนองนี้ แล้วดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็หมายถึงนะคะปุตตะ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็หมายถึงเรื่องการงานของท่านนั่นเองนะคะบางท่านนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุตร หลานของท่าน หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารที่ช่วยในเรื่องของการงานของท่านก็เป็นไปได้ค่ะ เดี๋ยวมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเรื่องนั้นมาเรื่องนี้ไปไม่จบไม่สิ้นลักษณะนี้นะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวของท่าน เป็นธุรกิจที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาได้ไม่นานนะคะ ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะ และในจุดของภพปุตตะนี้นะคะ เราก็มาดูเลยนะคะ ก็คือในเรื่องการเงินของท่านนะคะ ซึ่งดาวการเงินนะคะ ก็คือดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ โคจรไปอยู่ในภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม แล้วนะคะ แล้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ยาวไปเลยจนถึงเดือนมีนาคมปี หกห้า ค่ะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ท่านมีธุรกิจใหม่ ธุรกิจใหม่ช่วงแรกๆนะคะ ก็ไปได้ดีนะคะ พอไม่นานปุ๊บ ตรงนั้นก็อาจจะมีปัญหาโดนปิดกิจการไป การเงินที่ได้ก็ไม่มากพอ ได้แค่นิดเดียวไม่คุ้มกับการลงทุนค่ะ แต่พอมาวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี หกสี่ ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปี หกห้า ดาวพระเกตดวงนี้ค่ะ เข้ามากลุ่มกับดาวพระราหูเกี่ยวกับการเงินของท่านนะคะ ก็ทำให้การเงินของท่านนะคะ มีพละกำลังยิ่งขึ้น จากที่เป็นนิดจากที่มันตกต่ำ จากที่มันได้น้อยๆ จากที่ได้มาไม่เยอะ ก็อาจจะทำให้ท่านมีเงินเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้มากมายเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านว่าดาวพระราหูดวงนี้ของท่านอยู่ในเรื่องอะไรให้คุณให้โทษแก่ท่านมากน้อยเพียงใดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในภพการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็มีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรมาอยู่ตั้งแต่ มีนาคมปี หกสี่ แล้วล่ะค่ะ แล้วเขาก็อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนปี หกห้า นะคะ แต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ ดาวดวงนี้ก็มีเกณฑ์การโคจรวิปริตค่ะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ เดินผิดปกติ ก็การเงินก็ไม่ค่อยมีความแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะมี เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเข้ามาขอหยิบยืมเงินมั่ง บางครั้งการเงินก็ออกไปในทางที่เราไม่คาดคิดก็เป็นไปได้ แต่หลังจากวันที่ แปด นะคะ พฤศจิกายนปี หกสี่ ค่ะยาวไปเลยนะคะ จนถึงเดือนเมษายนปี หกห้า ช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านนะคะ ก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะ ก็อาจจะมีเงินเข้ามาบ้างนะคะ ในเป็นช่วงๆระยะเวลานี้ แต่ก็ยังไม่ถึงกับดีเป็นเลิศนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตรงจุดนี้นะคะ จิราก็อยากจะฝากท่าน ลัคนาราศีมังกรในเรื่องที่เกี่ยวกับในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีเพื่อนฝูง คนรอบข้างสังคมเพื่อนฝูงในที่ทำงาน หรือแม้แต่ญาติพี่น้องของท่านนะคะ อาจจะมาขอหยิบยืมเงินท่านก็เป็นไปได้ค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเองนะคะ จะบริหารการเงินของท่านอย่างไรนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ มีความสำคัญมากพอสมควรนะคะ ในภพวินาศค่ะ มีดวงดาวที่โคจรมาอยู่ในภพนี้หลายดวงทีเดียวนะคะ ก็จะมีดาวพระอังคาร ดาวพระพุธ และดาวพระศุกร์ หลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมปี หกห้า นะคะ ดาวพระศุกร์ก็จะเดินวิปริตโคจรถอยหลังเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศด้วย ตรงจุดนี้จิราก็จะชี้ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางที่จะกันที่จะแก้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้ก็หมายถึงนะคะ เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่นะคะ และก็อีกเรือนหนึ่งหมายถึงนะคะ โชคลาภ และดาวพระพุธดวงนี้ก็หมายถึงอริและก็สุภะดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะในเรื่องของเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ท่านผู้ชมก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะบริหารให้ดีๆค่ะมีปัญหาตรงไหนก็ก็ควรที่จะแก้ไขให้จบไปนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะในเมื่อดาวพระอังคารกับดาวพระพุธอยู่ร่วมกันเช่นนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะ ระวังนะคะอาจจะมีปากมีเสียงกับญาติผู้ใหญ่ในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และหลังจากวันที่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงนะคะปุตตะ นะคะลูกหรือบริวารรวมไปถึงนะคะธุรกิจใหม่ๆหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านใหม่ๆนะคะรวมไปถึงการงานของท่านก็โคจรวิปริตเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีบุตรหลานต้องแยกไปอยู่ห่างไกลกับท่านก็เป็นไปได้ค่ะหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านใดนะคะมีอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับท่านช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆของฟุ่มเฟือยเกี่ยวกับอาหารการกินตรงจุดนี้นะคะยังมีความไม่แน่นอนนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะใจเย็นๆค่ะเมื่อดาวพระอาทิตย์อย่างที่จีราบอกตั้งแต่ต้นมาทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้ท่านค่อนข้างที่จะวู่วามนะคะทำอะไรมักจะไม่ รอบคอบผลีผลาญนะคะทำอะไรปูดปาดปูดปาดตัดสินใจไวค่ะจะไปไหนก็รวดเร็วค่ะไม่คิดไม่ตรึกตรองนะคะก็ขอให้ช่วงระยะเวลานี้นะคะใจเย็นๆลงสักนิดนะคะ แล้วก็เมื่อมีเอกสารสัญญาอะไรที่เกี่ยวข้องกับท่านก็ขอให้ดูให้ดีๆค่ะรวมไปถึงนะคะอย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครเป็นอันขาดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะตรงจุดนี้นะคะจะมีดาวจันทร์นะคะเป็นดาวประจำเรือนของ ภพคู่ครองค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมักจะได้คู่ครองที่มีความอ่อนหวานน่ารักนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีความละเอียดอ่อนนะคะเข้าใจคนชอบช่วยเหลือคนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็จะเป็นคนที่มีความน่ารักอยู่ในตัวนั่นเองนะคะเพราะดาวจันทร์เป็นดาว แห่งความอ่อนหวานน่ารักค่ะแต่ ดาวพระจันทร์นะคะเขาจะโคจรนะคะสองวันครึ่งก็จะเปลี่ยนราศีดังนั้นนะคะในแผ่นชาร์ตดวงเราจะไม่เอามาลงนะคะเพราะว่าจะมีการโคจรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อ จุดลัคนานะคะมีดาวหลายดวงนะคะมีมาทับเช่นนี้อย่างเช่นดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ก็ส่งผลไปจนถึงภพคู่ครองเช่นเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะ ผะอืดผะอมกลืนไม่เข้าคายไม่ออกดังนั้นค่ะจิราขอแนะนำนะคะ ควรหันหน้าเข้าพูดคุยกันค่ะปัญหาอยู่ตรงไหนท่านจะรู้ดีกว่าใครแล้วก็พยายามแก้ให้ตรงจุดนะคะ จากร้ายก็จะกลายเป็นเบาหรือจากเบาก็อาจจะไม่มีปัญหาเลยก็เป็นไปได้ค่ะเมื่อคนเรานะคะเมื่ออยู่ด้วยกันนะคะควรหันหน้าพูดคุยกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการนำเอาลัคนาราศีมังกรมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมควรมีสตินะคะ แล้วก็นำคำพยากรณ์ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ลัคนาราศีมังกรก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะ ก็จะมีความแม่นยำมากกว่าค่ะ การพยากรณ์จะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านว่าให้คุณให้โทษแก่ท่านอย่างไร และก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะคะ จะสามารถนะคะปฏิบัตินะคะ หรือทำตาม ดวงดาวต่างๆเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ